แด่ดวงวิญญาณทหารหาญแห่งกองทัพบก กำแพงอนุสรณ์กองทัพบกแห่งนี้ เป็นที่จารึกรายนามและวีรกรรมอันเด็ดเดี่ยวของทหารหาญแห่งกองทัพบก ผู้พลีชีพเพื่อมาตุภูมิ ตลอดจนความผาสุกของคนในชาติ ตั้งแต่สงครามโลกครั้งที่หนึ่งเป็นต้นมา นับตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน ทหารหาญแห่งกองทัพบกยังคงสืบสานอุดมการณ์ด้วยความเชื่อมั่นอย่างแรงกล้า ในการรักษาไว้ซึ่งเอกราชอธิปไตย อันเป็นสิ่งที่รักและหวงแหนเหนือสิ่งอื่นใด แม้ว่าภารกิจที่ได้รับมอบหมายจะต้องฝ่าฟันภยันอันตรายนานับประการ หากแต่ด้วยจิตวิญญาณแห่งความเป็นทหาร และสำนึกถึงหน้าที่ตามภารกิจที่ได้รับมอบ จึงพร้อมทุ่มเทสติปัญญา แรงกาย แรงใจอย่างเต็มกำลังความสามารถ ยอมพลีแม้เลือดเนื้อและชีวิต เพื่อธำรงไว้ซึ่งมาตุภูมิอันเป็นที่รักยิ่ง ความเสียสละอันยิ่งใหญ่ของทหารเหล่านี้ เป็นประจักษ์พยานถึงความสำนึกในหน้าที่และความรับผิดชอบ ที่เปี่ยมด้วยจิตวิญญาณแห่งความภักดีต่อชาติบ้านเมือง เฉกเช่นเดียวกับบรรพบุรุษนักรบไทยในอดีตกาล และจะสืบสานปณิธานอันแรงกล้าไปยังอนุชนรุ่นหลังต่อไป บัดนี้ปวงข้าพเจ้าทั้งหลายที่ยืนอยู่ณเบื้องหน้ากำแพงอนุสรณ์กองทัพบก ขอน้อมสักการะดวงวิญญาณทหารหาญแห่งกองทัพบกด้วยพวงมาลา เพื่อแสดงถึงการเคารพต่อความเสียสละและความกล้าหาญอันเป็นเกียรติยศสูงสุดของทหารทั้งปวง ขอดวงวิญญาณทหารกล้าแห่งกองทัพบก จงสถิตเสถียรในทิพยพิมานสถาน อย่างสงบสุขนิรันดร์กาลเทอญ